SRKstory นะครับ วันนี้จะพามาเล่นเกมมือถือครับที่มีชื่อว่า My Hotpot Story นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการอัปเกรดนะครับ เมนูอาหารของเรานะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือพื้นหลังจะเป็นสีทองนะครับ การอัปเกรดเมนูอาหารขั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือเรามาที่หน้าเมนูนะครับ ถ้าสมมติว่าเรานะครับเปิดเมนูขึ้นมาเนี่ย คิดค้นเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ อ่า ถ้าสมมุติเราได้เมนูใหม่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราไปที่หน้าเมนู แล้วก็ไปที่ผักนะครับ เมื่อกี้เป็นชนิดของผัก เลื่อนมาหาครับ เมนูที่เราเลือกมาเมื่อกี้ อ่า นี่ผักขึ้นช่ายนะครับ กดไปที่ผักขึ้นช่ายนะครับ กดอัปเกรดครับ ดาวที่สอง กดอัปเกรดดาวที่สาม ดาวที่สี่ ดาวที่ห้านะครับ อ่า นี่คือการอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเขาก็คือ ต้องใช้ปลานะครับ หรือว่าคุกกี้แสนอร่อยเนี่ย ห้าชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้เงินที่ หกหมื่น บาทนะครับ ในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็เขามีหมายเหตุข้างล่างนะครับว่าพ่อครัวจะต้องเป็นดาวที่สามขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถทำอาหารวัตถุดิบนี้ได้ หลังจากอัปเกรดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาปลาก่อนครับ คุกกี้แสนอร่อย นี่ครับ คุกกี้แสนอร่อย ได้จาก อ่า การใช้เพชรนะครับ ในการแลก เดี๋ยวเราจะกดแลกเลยนะครับ โอเคครับ ในแต่ละครั้งนะครับ จะมีการจำกัดในการแลกนะครับ โอเค อ่า พอเราได้ครบแล้วเนี่ย มาดูที่หน้าเมนูนะครับ เลือกผักขึ้นช่ายเหมือนเดิมนะครับ อ่า ทีนี้เงื่อนไขของการอัปเกรดของเรานะครับ ครบแล้วนะครับ แล้วก็เขาต้องการเงินที่ หกหมื่น บาท แล้วก็มีเพียงพอแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ กดที่อัปเกรดเลยนะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ในรูปครับก็จะเป็นพื้นหลังสีทองขึ้นมาแล้ว แล้วราคาขายก็จะอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็คะแนนอาหารอยู่ที่สี่ แล้วก็เงื่อนไขข้างล่างครับ เขาบอกว่าพ่อครัวชั้นสามจะผลิตวัตถุดิบอาหารนี้ได้เมื่ออัปเกรดกรรมวิธีแล้วนะครับ ก็คือราคานำเข้าในปริมาณน้อยเนี่ยก็คืออยู่ที่ สอง บาทนะครับ ราคาขายในปริมาณน้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ บาทนะครับ ย้ำนะครับ พ่อ พ่อครัวต้องเป็นดาวที่ สาม ขึ้นไปนะครับ หรือว่าการอัปเกรดดาวที่ สาม ขึ้นไป เราถึงจะสามารถทำเมนูนี้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมพามาดูวิธีการอัปเกรด อ่า เมนูอาหารขั้นสุดท้ายนะครับ หรือว่าพื้นหลังทองนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ